ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
วันนี้ขอเสนอ พระผงของขวัญรุ่นแรกหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระของขวัญรุ่นที่หนึ่ง พระผงของขวัญ รุ่นแรกหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระของขวัญรุ่นที่หนึ่ง สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ เท่ากับจำนวนของพระธรรมขันธ์เริ่มพิมพ์ขึ้นเมื่อประมาณ กลางเดือนเจ็ดก่อนเข้าพรรษาหนึ่งเดือนหลังจากนั้น หลวงปู่ได้เริ่มทำพิธีบรรจุพุทธานุภาพตามหลักวิทยาธรรมกายตลอดพรรษา ตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด และได้เริ่มแจกในวันที่แรมหกค่ำเดือนสิบเอ็ดปีเดียวกัน นายอภิรักษ์ขีดสมัยคล้ายวันเกิดของท่านณพระอุโบสถวัดปากน้ำภาษีเจริญ จนกระทั่งหมดลงเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พระของขวัญรุ่นที่หนึ่ง มีแม่พิมพ์ทั้งหมดสิบแม่พิมพ์ ทำขึ้นจากทองเหลือง ได้ให้ช่างแกะนำมาถวายหลวงปู่เป็นแม่พิมพ์สี่เหลี่ยม ลักษณะขององค์พระมีทั้งสิบพิมพ์ก็คือจะเหมือนหรือคล้ายกัน จะแตกต่างกันในด้านรายละเอียดของใบหน้า การทอดแขนการวางมือ และส่วนต่างๆขององค์พระ พระของขวัญรุ่นที่หนึ่ง มีทั้งที่เคลือบทาเชลแลกและที่ไม่ได้เคลือบทาเชลแลก ส่วนมากจะไม่ได้เคลือบทาไว้ ที่เคลือบทาเชลแลกในรุ่นนี้จะมีบ้างก็เป็นส่วนน้อยเท่านั้น เนื้อขององค์พระส่วนใหญ่ จะฟูและยุ่ยไม่ค่อยแน่นคงทน แต่ที่เนื้อแข็งแน่นก็มีด้วยเช่นกัน สีของเนื้อองค์พระโดยทั่วไปจะเป็นสีขาวสีนวล หรือสีขาวอมเหลือง อีกทั้งที่เป็นสีคล้ายสีน้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลอ่อนก็มีเหมือนกันครับ จุดสังเกต เส้นม่านมีข้างละสิบสามเส้น พระกันข้างขวาขององค์พระจะยาวกว่าข้างซ้าย พระโอษฐ์เม้มนูนหนากว่าพิมพ์อื่นๆมีเส้นพระซอสองเส้น สังคติเป็นแผ่นแบน มีเส้นพิมพ์แตกตรงปลายพระอังคุต นิ้วหัวแม่มือด้านซ้าย พระบ่าซ้ายขององค์พระจะสั้น กลืนหายไปไม่เห็นฝาพระบาท หลวงปู่มีดำริให้สร้างพระของขวัญขึ้น เพื่อหาทุนสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม ซึ่งท่านจะมอบให้กับญาติโยมที่มีกุศลศรัทธาร่วมบริจาคเงินทำบุญตั้งแต่ ยี่สิบห้า บาทขึ้นไป เพื่อไว้เป็นเครื่องตรึกระลึกนึกถึงบุญ ซึ่งพระผงที่สร้างขึ้นนี้ จะเป็นรูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปางปฐมเทศนาด้านหลังจารึกอักษรขอมว่าธรรมขันธ์ และหลวงปู่ตั้งชื่อว่าพระของขวัญ จึงเป็นวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่าในปัจจุบันนี้เลยครับคุณผู้ชม สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้บารมีของหลวงพ่อสดจงช่วยคุ้มครองท่าน และครอบครัวให้มีแต่ความสุขคิดสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เกจิอาจารย์ หลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญ ชาติภูมิ มงคลเทพมุนี เดิมมีชื่อว่า สดมีแก้วน้อย เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่บ้านสองพี่น้อง ตำบลสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนอุปสมบท ได้เรียนหนังสือเมื่อเยาว์วัยกับพระภิกษุ ซึ่งเป็นน้าชาย นาวัดสองพี่น้อง ต่อมาได้ศึกษาอักษรสมัยที่วัดบางปา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เมื่ออายุ สิบสี่ ปี โยมปิดาถึงแก่กรรม ท่านดำเนินการค้าสืบต่อจากบิดา จนถึงอายุ ยี่สิบสอง ปี และปี สองพันสี่ ร้อยสี่สิบเก้า ได้อุปสมบทณวัดสองพี่น้อง โดยมีพระอาจารย์ดี วัดประตูสารเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเนียง เป็นพระกรรมวาจารย์ พระอาจารย์โหน่ง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับนามฉายาว่า จันทสโล อุปสมบทแล้วจำพรรษาอยู่วัดสองพี่น้อง หนึ่งพรรษา เรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อโหน่งและหลวงพ่อเนียมในระยะเวลาสั้นๆ ปวารณาพรรษาแล้วเดินทางมาจำพรรษาณวัดพระเชตุพน กรุงเทพ เพื่อเล่าเรียนพระปริยัติธรรมต่อไป สมัยสมเด็จพระพุทธจารย์เข้มกับสมเด็จพระวันรัตเพื่อน สรุปแล้วท่านเคยศึกษาสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานในสำนักต่างๆ การศึกษาของหลวงพ่อสดจากอาจารย์ตามข้างต้นนี้อยู่ในระยะเวลาประมาณ สิบ ปี จากปีที่ท่านอุปสมบทในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เมื่อสมเด็จพระวันรัตเพื่อนเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพน องค์ต่อจากสมเด็จพระพุทธจารย์เข้ม ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรี ท่านมีความประสงค์ที่จะให้หลวงพ่อสดมีวัดอยู่เป็นหลักเป็นฐาน จึงหวังเอาตำแหน่งเจ้าอาวาสผูกหลวงพ่อไว้กับวัดปากน้ำ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงวัดหนึ่ง เพื่อไม่ให้เล่ร่อนโดยไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอีกต่อไป ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า หลวงพ่อสดจึงรับบัญชาออกจากวัดพระเชตุพน ไปรักษาการเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ และได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เมื่อแรกที่ท่านมาปกครองวัดปากน้ำ วัดมีสภาพที่กึ่งร้าง ท่านได้เริ่มสร้างความเจริญให้วัด โดยกวดขันพระภิกษุสามเณรให้ปฏิบัติธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด สอนสมถวิปัสสนากรรมฐาน ส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรม ตั้งสำนักเรียนทั้งนักธรรม และบาลี สร้างโรงเรียนปริยัติธรรมที่ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้น จนวัดปากน้ำมีความเจริญขึ้นมา โดยลำดับ กลายเป็นศูนย์กลางปฏิบัติธรรมและการศึกษาบาลี ปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐาน เราไปฟังเรื่องเล่าของหลวงพ่อสดกันนะครับ เรื่องเล่าจากพระอาจารย์สุวิชา เปสโรคณะเนกขำวัดปากน้ำ หลวงพ่อมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทั่วประเทศสมัยนั้นพระเณรหลวงพ่อไม่ให้มีวิทยุโทรทัศน์ ไม่ให้จับเงินจับทองแต่ก่อนพระเณรที่มาอยู่กับหลวงพ่อให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารหลวงพ่อมีโรงครัวเลี้ยงมีพระจบปริญญากันมากมายจากวัดปากน้ำ หลวงพ่อสดท่านสอนว่าใครจะโจมตีเรายังไงก็แล้วแต่ท่านให้เราเป็นเสาหินเรียกว่า จะมีพายุทั้งสี่ด้าน เราก็ต้องนิ่งเฉยมีครั้งหนึ่งมีคนมาด่าหลวงพ่อที่หน้าโบสถ์ขณะหลวงพ่อกำลังเทศอยู่หรือมีคนเอาปืนมาลอบยิงท่านท่านก็ไม่ว่าอะไร อยากจะทำอะไรก็ทำไปเพราะเขาอิจฉาหลวงพ่อหลวงพ่อท่านบอกว่า เราหยุด หยุดเป็นพระชนะเป็นมารเราไม่หนีเราไม่สู้แต่เราปฏิบัติเราก็ทำความดีของเราเรื่อย เดี๋ยวไอ้พวกมารพวกอิจฉาก็หายไปเองเรานั่งเฉยไม่ต้องไปโต้ตอบอะไร เขาด่าเราภายในเจ็ดวันเหนื่อยมันก็หยุดไปเองไม่โต้ตอบชนะด้วยความดี ในการมาเรียนพระปริยัติธรรมแต่ก่อนมีพระเณรมาเรียนกันมากมีถึงหกร้อยกว่าองค์หลวงพ่อบอกว่าเลี้ยงไหว ท่านบอกว่าเมื่อจังใจมาเรียนแล้วแม้จะอยู่ครับที่ก็ขอให้อยู่ได้ อัศจรรย์อย่างหนึ่งคือ หลวงพ่อเลี้ยงอาหารไหวตลอดเดี๋ยวก็มีคนเอาข้าวเอาอะไรต่ออะไรมาถวายที่หนึ่งก็เป็นลำเรือ พระคาถาบูชาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญสำหรับท่านใดนะครับที่เคารพศรัทธาต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดพระคาถาบทนี้เป็นอีกบทหนึ่งบทที่ใช้ในการภาวนาเพื่อบูชาหลวงพ่อ คาถาบูชาหลวงปู่สดไปรับชมกันได้เลยครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โยทะจันทสโลธัมมะกายัสสะกุสโลวโลคุณาธิโกมหาเถโร สิเรนะตังนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ